ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของพ่อคนลาวนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม 69 พ่อคนลาวให้มาแล้วนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่าผีผู้ใหญ่มาบอกสามคืนซ้อนเลย แล้วก็เป็นผีเด็กน้อยมาบอกเนาะค่ะ แนวทางของพ่อคนลาวจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
พ่อหวัดดีค่ะ
ครับ
เป็นจั่งใดค่ะพ่อจนเลขจะออกแล้วนึกว่าบ่ฝันงวดนี้
ฝันอยู่งวดที่แล้วเสียดายโทษคุณแม่บ่รับสาย ว่าสิเปลี่ยน เปลี่ยนเลข540นั่นแหละ
ห้าสี่ศูนย์
งวดนั้นเสียดายเปลี่ยนเป็น06นั่นเพราะว่ามันออกลาวนะมื้อนั้นว่ามันสิบ่ออกนะว่าฝันมื้อนั้นฝันว่าฝันได้606มื้อสุดท้ายโทรหาคุณแม่บ่รับสาย
มื้อสุดท้าย โอ๊ย คลิปหลาย <coughs> ส่วนมากก็เป็นร้อยร้อยสายจักสิรับผู้ใดดีค่ะ
แต่เสียดาย
ลงบ่ทันกัน
ลงบ่ทันมื้อ
แม่น
แม่นค่ะ
เลขออกอะ เป็นร้อยสายจักผู้ใดแหน่ผู้นั้นก็สิลงผู้นี้ก็ลง คนละ
เลข
ลงบางทีก็ลงแค่สองนาทีหนูก็ลงเลยหนูเมื่อย มื้อเลขออกนี่ยากอีหลี
เมื่อเมื่อเลขออกมันหลายสำนักหลายเนาะ
มันสิเป็น แม่น ทางเอามาจักสิไล่ลงได้บ่จั่งซี้น่ะ บางทีถ่ายน้อยน้อยปล่อยลงเลยบ่ได้คิดว่าสิได้อิหยังปล่อยเลยจั่งซี้แหมค่ะ มันเฮ็ดยาก แล้วงวดนี้ผีตัวเก่ามาแล้วบ่ค่ะ เพิ่นมาบอกเลข
แม่นครับมามามาแล้วครับผีตัวเก่ากับกับผีเล็กน้อยครับ
เพิ่นบอกเลขไทยรึเลขลาวค่ะ เพิ่นเว้าละเอียดบ่
เลขเลขไทยครับ แต่ว่าไปซื้อเหล้าก็ได้เอ้ยเลขเลขนี่มันมันเอาออกได้ทั้งไทยทั้งเหล้าเด้
งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าอิหยังเกาะหกเก้า เก้าหกสามอิหยังซี้มันออกลาวอยู่สองงวดพู้นเดะค่ะพ่อ
แม่น สองงวดสามงวดวันนี้เก้าหกสามมาสามงวดหมด
แม่นออกจนขี้คร้านออกทั้งหกเก้าเก้าหกทั้งหกสาม
แม่น มา
ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
มา แม่นครับแล้วมามาหาซีก็ออกสองรอบเด้เนาะหา
แต่ว่าไทยบ่มา
แม่นอยู่หาสี่
ซี
แม่นค่ะ
ออก
ออกแต่ลาวไทยบ่มา
หาซีสี่ศูนย์ ออกแล้ว
อืม ผีตัวเก่า
แม่นครับ แต่ว่างวดนี้ก็ซื้อได้เด้อเลขเลขเหล้าก็ซื้อได้ แต่ว่า
ผี สิทันบ่ค่ะมื้อนี้
แม่น ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้ว
ปล่อยลงจั่งใดก็บ่ทันน่ะค่ะ
บ่ทันก็บ่เป็นหยังครับ มันมันก็ยังมีวันศุกร์บางทีเลข
ค่ะ
อืม
นี่มันมันสิเข้านี่เลขเลขฝันนี่ที่เขาเขาดีอยู่ตลอดเด้
ผีตนเก่า
งวดที่แล้วเสียดาย ห้าศูนย์มันมันดังหลายคนอยู่สื่อเขาปิด
แม่นค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าสำหรับของของข่อยก็ข่อยซื้อไว้ก่อนเด้
ค่ะ
มันบ่ผิด
งวดนี้ผีบอกตัวใดค่ะผีผู้ใหญ่
ผีผู้ใหญ่ให้เพิ่นบอกสามคืนซ้อนเด้
อ๋อสามสาม
ผีผู้ใหญ่
สามคืนซ้อน เพิ่นบอกแต่โดนแล้วบ่ค่ะ บอกแต่ต่องวดหรือว่าเพิ่งจะบอก
ผีผู้ใหญ่นี่สามสามคืนมานี่เลยสามคืนติดๆเลย
ตั้งแต่
สามคืนมานี่
แต่วันพระมานี่บ่ค่ะ
แม่นครับสามคืนติดเลย
ผีตนเก่า
แม่นครับปีต้นเก่า
สามคืนซ้อน บอกสามคืนซ้อน เพิ่นบอกตัวใดคะ
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
ปีเล็กน้อยนี่เป็นเป็นให้ห้าหกสามปีเล็กน้อยนี่ปีเล็กน้อยก็สองคืน
เดี๋ยวนะคะเก้าเจ็ดศูนย์ถ้าตัดก็สิเป็นเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ปีปีเล็ก
ผีผู้ ผีผู้ใหญ่นี่บอกสามตัวหางเดียวแล้วแล้วผีเด็กน้อยก็บอกก็บอกสาม
สามตัวครับ
ก็บอกสามตัว
ปีเล็กน้อยก็ห้าหกสามปีเล็กน้อยนี่เพิ่นบอกมาหลายมือเด้เอาไปซื้อเลขเล่ามาก็ได้อยู่ปีเล็กน้อย
อืม ห้าหกสาม
ปีเล็กน้อยห้าหกสามปีเล็กน้อยนี่ก็สามคืนมื้อนี้ก็มาบอกอีกนอนตอนตอนเที่ยง
ห้า อืม
ตอนเที่ยงเพิ่นก็มามามากระซิบบอกอีก
ห้าหก ห้าสาม
เพิ่นว่าห้าหกสามเด้อ
หกสามเพิ่นบอกเพิ่นพ่อถามเพิ่นบ่ว่าเป็นเลขไทยหรือเลขลาว
การส่วนหลายมันสิมันก็สิออกออกออกไทยเด้แต่ลาวมันก็สิออกอยู่หรอกมันก็สิไปได้อยู่วันศุกร์ลาววันศุกร์
เพิ่นมาบอกสามครั้งนี่เป็นเลขตัวเดียวเหมือนเป็นคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
เป็นเลขคือเก่าครับ
อืม
เลขตัวเก่า
ผีเด็กน้อยบอกสามครั้งก็ห้าหกสามตัดให้ห้าหกห้าสามหกสามผี
แม่นครับ
ผีผู้ใหญ่ผีตนเก่าเก้าเจ็ดศูนย์ตัดให้เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์บอกสามคืนซ้อนคือกัน
สามคืนซ้อนคือกัน แต่ว่าอยากให้เน้นเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยสามคู่นี่แหละมักมั่นใจผีผู้ใหญ่เด้เพราะว่าผีผู้ใหญ่นี่มันสิเข้าตลอดเด้
อืม
แต่เน้นหนักๆแน่ก็เจ็ดศูนย์มักแห้งเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
มักส่วนโตเด้อ
ที่ที่เพิ่นบอกเขาเล่าหลายๆงวดนี่ที่ว่าเก้าหกสามสามหกเก้านั่นเป็นผีผู้ใหญ่แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับเป็นผีผู้ใหญ่ครับ
แต่ว่าผีเด็กน้อยนี่บ่บ่เคยไปลาวแม่นบ่ค่ะพ่อ
มีเล็กน้อยก็ไปไปไปเล่าดูอยู่เด้
ออกแล้วเด้หาสามกับ
เมื่อ
อืม
เพราะว่าสามคืนซ้อนเมื่อเมื่อคืนว่านก็มันก็ออกเล่าเด้หา
หกสาม
เออแม่น
แม่นออกหาส
สามน่ะ
แม่นมันออก 53แล้ว
าม
มันออกหาสามแต่มันก็มันก็ออกออกได้อีกอีกเนี่ย
อืมผีเด็กน้อยบอกออก 53 ลาว
ดีเล็กน้อย ห้าหกสามนี่ ออกห้าสามก็ได้พอได้ซื้อกาแฟอยู่
ค่ะว่าผีผู้ใหญ่นี่บอก970
เก้า เก้าเจ็ดศูนย์
เพิ่นว่าจั่งใดพ่อ เพิ่นว่ามันจะออกหรือเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าเลขมันออกแล้วฮะห้าหกสามผีเด็กน้อยเพิ่นมาบอกแบบนี้เลย
อ๋อเลขออกแล้ว563
อืม
คืนแรก ก็มันมันก็ออกอะไรเมื่อวันจันทร์น่ะ
ค่ะ
ก็มาเมื่อคืนว่านกับฝันอีกฝันว่าห้าหกสาม
อืม
มาเมื่อนี้ตอนเที่ยงนอนนอนไป
ค่ะ
นอนไปเพิ่นเพิ่นก็มาบอกอีก ว่าออกแล้วเด้อห้าหกสาม
อืม
ผีเด็กน้อย
ค่ะ
ก็คิดว่าสิมั่นใจอยู่รอบนี้ รอบที่แล้วก็ขอโทษนำ FC หลายครับ มันก็ลดแต้มเดียวนะ
ค่ะแล้วแล้วผีผู้ใหญ่ว่าจั่งใดคะพ่อ
ผีผู้ใหญ่นี่เพิ่นมาเขียนให้เลยเด้ครับ
อ๋อเขียนให้
เพิ่นเขียนให้เลย
เพิ่น
เขียน เป็นตัวสีขาวเด้
เพิ่นว่ามันจะออกหรือจั่งใดค่ะผีผู้ใหญ่เพิ่นว่า
ผีผู้ใหญ่นี่เพิ่นบอกว่ามันเลขมันออกตัวนี้แหละ
อืม
อืม
เก้าเจ็ดศูนย์เพิ่นว่าผีผู้ใหญ่นี่มันก็มาสาม
เจ็ดศูนย์
970
สามคืนคือกันผีผู้ใหญ่นี่
บอกตัวเก่าหมดเลย
คันมาอีกมื้อแรงก็เป็นคืนที่สี่เลยผีผู้ใหญ่นี่
อืม ผีผู้ใหญ่บอก970ผีเด็กน้อยว่า 563
แม่นครับ แต่ก็มันมันใจตัวผีผีผู้ใหญ่นี่แหละเพราะว่าเลขไทยนี่ผีผู้ใหญ่นี่มันก็เขาเขาทุอยู่
บ่บ่ทันได้ออกลาวเนาะ
แม่นเล่ากันเล่ากันงวดที่แล้วก็ออกอยู่เนาะที่ผ่านมาก็มีศูนย์ห้าห้าสี่ออกดูอยู่เด้
ค่ะแม่นค่ะ
มีค่ะ
อ้าว ขอบคุณพ่อหลาย ๆ ที่ให้แนวทางนะคะ
ครับครับ
งวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ
แนวทางของพ่อคนลาวนะคะสำหรับงวดนี้พ่อคนลาวเพิ่นฝันนะคะ ว่าผีผู้ใหญ่มาบอกสามคืนซ้อนนะคะ บอกเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ ตัดให้เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ คุณพ่อเพิ่นว่าเน้นเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เลยนะคะเพิ่นว่าเพิ่นมักนะคะ แต่ว่าเจ็ดศูนย์นี่คือจะเน้นหลายเนาะคะเพิ่นว่าเพิ่นมักเจ็ดศูนย์มากๆเลย ส่วนผีเด็กน้อยมาบอกนะคะ บอกห้าหกสามนะคะ พรนภาตัดให้ห้าหกห้าสามหกสามนะคะ คุณพ่อคนลาวเพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจเลขของผีผู้ใหญ่มาบอกมากกว่านะคะ เพิ่นมักเพิ่นมั่นใจผีผู้ใหญ่นะคะ พรนภาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคนลาวนะคะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่อง ขอให้ FC ทางช่องโชคดีกับแนวทางของพ่อคนลาวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ